ของจริงหรือแค่ขู่ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลเพื่อไทยอริเก่านายใหญ่บ้านจันทร์ส่องหล้าถึงเส้นตายเวลา เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.วันที่ สิบ ตุลาคมนี้ รัฐบาลแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีต้องล่มสลายเพราะต้องประสบอุบัติเหตุทางการเมืองถึงขั้นจะต้องเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี นั่นเป็นคำพูดของไพบูลย์นิติตะวัน เลขาธิการพรรคของลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐจนเกิดกระแสข่าวไปต่างๆนานาว่าจะเป็นประเด็นนักโทษเทวดาชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจที่ไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว หรือจะเป็นคดีการเมืองที่ใหญ่ถึงขนาดเขย่าขาเก้าอี้นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรให้ต้องพ้นจากตำแหน่งลงได้สับทับด้วยสามารถเจนชัยจิตวณิชรองโฆษกสายฟาดแห่งพรรคพลังประชารัฐ ถึงกับกล้าฟันธงรัฐบาลแพทองธารชินวัตรอายุสั้นกว่ารัฐบาลเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีที่อยู่ได้เพียง สิบเอ็ด เดือนเป็นเรื่องจริงส่วนเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ขอให้ทุกคนรอดู แม้การยุบพรรคเพื่อไทยอาจจะถือเป็นเรื่องปกติและหยิบขึ้นมาเป็นเงื่อนไขได้ทุกคดีสอดรับกับข่าวที่อนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ควงเนวินชิดชอบประธานสโมสรฟุตบอลปราสาทสายฟ้าวุฒิบ้านจันทร์ส่องหล้าไปรับประทานอาหารมื้อเย็นกับทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผู้มีบารมีเหนือรัฐบาลเพื่อไทยจนเกิดกระแสข่าวเรื่องนายกคนละครึ่งหากสุดวิสัยแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจำต้องอำนาจหลุดมือด้วยคดีทางการเมืองอนุทินชาญวีรกูลยอมรับว่าควงเนวินชิดชอบดอดเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าจริงแต่ไม่ได้มีการพูดคุยหารือประเด็นทางการเมือง เป็นเพียงไปรับพรวันเกิดของเนวินชิดชอบเท่านั้น แต่ไม่วายโดนสื่อมวลชนลุมซักถามและคาดการณ์กันต่างๆนานานอกเหนือเรื่องนายกคนละครึ่งอาจจะเป็นเรื่องประเด็นความเห็นต่างเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา ลดมาตรฐานจริยธรรมที่พรรคภูมิใจไทยจุดยืนชัดเจนไม่เล่นด้วยขณะที่พรรคเพื่อไทยพยายามผลักดันการแก้รัฐธรรมนูญและลดมาตรฐานจริยธรรม เพราะเห็นว่าเป็นอุปสรรคในการทำงานกลายเป็นจุดอ่อนหรือช่องโหว่ให้บรรดานักร้องใช้เป็นเงื่อนไข มาตรฐานจริยธรรมเป็นที่ประจักษ์นำมาแก้แค้นทางการเมืองล้มรัฐบาลและหักขาเก้าอี้นายกรัฐมนตรีดังชะตากรรมของเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีกระเด็นตกเก้าอี้ด้วยเรื่องขี้ผงหรือแม้แต่เรื่องนิรโทษกรรมล้างผิดคดีหนึ่งหนึ่งสองที่จุดยืนพรรคภูมิใจไทยและพรรคร่วมรัฐบาลอาทิพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคประชาธิปัตย์ประกาศจุดยืนชัดเจนไม่เห็นด้วย สวนทางกับพรรคเพื่อไทยจึงทำให้ถูกโยงไปถึงคดีหนึ่งหนึ่งสองที่เป็นชนักปักหลังทักษิณชินวัตรโดนกองทัพบกฟ้องฐานจ้อสื่อต่างประเทศพาดพิงสถาบันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อาจได้รับอานิสงส์ระหว่างต่อสู้คดีทนายความทักษิณชินวัตรยืนยันว่าเจ้าตัวไม่มีเจตนาที่จะก้าวล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์และพร้อมที่จะแสดงความจงรักภักดีเพื่อให้เห็นเป็นที่ประจักษ์กลับมาที่กระแสข่าวนายกคนละครึ่งและ สิบ ตุลาคมนี้ถึงเส้นตายรัฐบาลแพทองธารชินวัตรมีอันเป็นไปต้องล่มสลาย ภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้จัดการรัฐบาลมือขวาทักษิณชินวัตรเย้ยกลับไพบูลย์นิติตะวันเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐว่าไม่มีทางเป็นไปได้หรือแม้แต่ประเด็นการเมืองเรื่องชั้น สิบสี่ ไม่มีทางทำรัฐบาลล่มสลายได้เพราะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลต้องยอมรับว่านับตั้งแต่กล่องดวงใจนายใหญ่เพื่อไทยขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลเพื่อไทยเดินเกมสองขาขาหนึ่งปลุกม็อบลงถนนหวังใช้เวทีปราศัยนอกสภาขุดแผลเก่าอดีตนายใหญ่เพื่อไทยและไล่ขยี้จุดอ่อนหรือจับผิดรัฐบาลแพทองธารชินวัตรล็อกเป้านิ่งไปยังทักษิณชินวัตรเป็นการพิเศษ โดยเฉพาะประเด็นชั้น สิบสี่ หรือถล่มนโยบายรัฐบาลที่ฝ่ายตรงข้ามมองว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนเชิงนโยบายอาทิเปิดบ่อนคาสิโนเสรีที่เป็นไอเดียของนายใหญ่เพื่อไทยหรือให้ต่างชาติเช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปีเป็นต้น ยังไม่รวมคดี การเมืองที่เหล่านักร้องจ้องทำนิติสงครามจับผิดทุกเม็ดตั้งแต่เรื่องเล็กๆอาทิทำมินิฮาร์ทระหว่างสวมชุดขาว ซุกหุ้นบริษัทในเครือหรือแต่งตั้งณัฐวุฒิใสเกื้ออดีตแกนนำนปช ผู้เคยต้องโทษติดคุกจัดม็อบล้มรัฐบาลในอดีตมาร้องปมผิดจริยธรรมร้ายแรงรวมไปถึงคดีใหญ่ที่อาจทำให้ชะตากรรมล่อแร่หรืออย่างล่าสุดฝ่ายตรงข้ามเย้ยหยันภาวะผู้นำของแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ต้องพึ่งโพยอ่านสคริปต์แทบทุกตัวอักษรบนเวทีโลก จะไปไหวหรือไม่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหญิงที่อายุน้อยที่สุดจึงไม่แปลกเกิดกระแสข่าวนายกคนละครึ่งขึ้นมาในช่วงนี้
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ